หนังเรื่องพี่มากพระโขนง
สนุกมากเลยค่ะไม่
ใช่
สนุกไหม
เสียเที่ยวที่มา
ครับ
อ่า
ค่ะ
นี่มาจากแคมราเลยครับ
อ๋อ มาไกลนะคะ
ตื่นเต้นมากเลยครับตอนนี้
ชอบชอบใช่ไหมคะ ชอบใช่ไหม
ใช่ครับใช่ชอบมากครับ
คิดว่าหนังไทยเนี่ยสู้หนังต่างชาติได้ไหม เอาแค่ในเอเชียเนี่ยค่ะ สู้ได้ไหม
ได้ค่ะ
แน่นอนครับสู้ได้แน่นอนครับหนังคุณภาพดีขนาดนี้ใช่ครับผม
น่าต้องสู้ได้แน่นอนถูกไหมใช่ เป็นยังไงบ้างคะหนังพี่มากพระโขนงเมื่อกี้
อ๋อ ก็สนุกดีครับเพราะว่ามาริโอเล่นดีมากครับแล้ว
ค่ะ อ่า ชอบใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อ๋อชอบเผือกครับ
อ่า
มีเอกลักษณ์ดีครับ
ตลกใช่ไหมคะ
เลยใช่ใช่ครับเขามีบุคลิกของเขาดีครับ
ค่ะ แล้วคิดว่าหนังไทยเนี่ย สู้หนังต่างชาติได้ไหม
สู้ได้ไหมเหรอผมผมว่าสู้ได้ครับเพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนว่าเขามีการดีไซน์ที่ดีมากครับเกี่ยวกับหนังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเนื้อเรื่องโอเคครับ
อืม อืม
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ Thai Square TV ก็ขอนำท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับท่านสุวิทย์นะฮะซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีนะครับวันนี้ท่านได้มีโอกาสมา ร่วมชมนะครับหนังประวัติศาสตร์นะครับที่ฉายในซิดนีย์นะครับ
ครับ
อยากจะถามท่านนะครับ ไม่ทราบว่าหนังเรื่องพี่มากพระโขนงนะครับเมื่อ สามสิบสี่สิบปีแล้วกับตอนนี้นะครับท่านคิดท่านมีความ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการนำหนังเอาหนังเก่ามาดัดแปลงเป็นหนังแนวใหม่นะครับ
ผมผมผม เห็นว่าคนเขียนบทเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกับลูกสาวผมเนี่ย
อ๋อครับผม
เป็นคนที่เป็นคนที่มีแนวคิดสร้างสรรค์แล้วก็ เอาแนวคิด ของเขามา
อ่า
วัฒนาการหนัง
ครับ
เรื่องพี่มากพระโขนงขึ้นมาใหม่นี่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นหนังเรื่องแรกที่ทำเงิน
อ๋อครับ
เป็นอย่างดีที่เมืองไทยแล้วก็คนซิดนีย์เองก็สนใจ
ครับผมฮะฮะ
นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ดูหนังในวันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเราที่อยู่ซิดนีย์
ครับผมฮะฮะ
นะครับเพราะว่า
ครับ
หนังไทยเนี่ยปกติก็ไม่ได้ค่อยมาไม่ได้มาฉายที่นี่
ไม่มาดูอ่าฮะฮะ
นะครับแล้วก็ ก็ต้องชมเชยผู้จัดด้วยนะครับเพราะว่าผู้จัดก็ได้เอาหนังเรื่องนี้มาฉายที่ซิดนีย์เนี่ยก็ต้องขอบคุณ
ครับผมฮะ ครับ ครับผมฮะฮะ
ครับเพราะว่าพวกเราจะได้มีโอกาสได้ดูเพราะหนังเรื่องนี้เนี่ย คนก็เป็นที่สนใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับเพราะว่าเป็นหนังที่สนุกสนานแล้วก็
ครับผมมา สนุกสนานฮะ
ดูแล้วก็มีความสุขนะครับ
ครับผมอ่าก็เปลี่ยนแนวไปเลยนะแทนที่เราจะไป
ใช่ครับเปลี่ยนแนวไปเลย
ดูอย่างอ่ากล้าๆกลัวๆนะตอนนี้ก็คือมาหัวเราะกันนะครับ
ใช่ ใช่มาหัวเราะกัน
อ่าท่านคิดว่าหนังไทยสมัยนี้นะครับอ่าแนวเนี้ยนะครับท่านคิดว่าอ่าจะสามารถอ่าเข้าสู่ตลาด อ่าต่างประเทศได้ไหมฮะ
ผมคิดว่าจริงๆตอนนี้หนังไทยเป็นที่นิยมมากนะครับละครไทยหนังไทยที่นิยมมากโดยเฉพาะยิ่งในประเทศจีน
อ่าครับ ครับ ครับอ๋อ
ซึ่งเป็นตลาดใหญ่มาก
ฮะฮะฮะ
นะครับพันล้านคนเนี่ยผมเจอคนจีนเยอะ
ครับ
คนจีนเขาบอกว่าตอนนี้เขาดูละครไทยทั้งนั้นแล้วก็ติดติดละครไทยด้วย
อ๋อ ติดใจฮะครับผมฮะฮะ
นะครับติดละครไทยด้วยเพราะฉะนั้น หนังไทยเองก็มีโอกาส
ครับผมฮะฮะ
ที่เข้าไปสู่ตลาด
ฮะฮะ
นะครับตลาดใหญ่อย่างประเทศจีนแล้วก็ ออกไปให้คนไทยดูนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งหนังไทยเนี่ย
ครับ
ไประดับโลกไปที่คานส์ไปที่อะไรก็ได้รางวัลมา ผมคิดว่าก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับสำหรับวงการหนังไทยและอุตสาหกรรมหนังไทย
ครับผมอ่า ครับผมอ๋ออ่า
ค่ะเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ สนุกไหม
ค่ะสนุกมากค่ะ ก็มีโอกาสมาดูได้ที่ไม่ได้มาดูที่ซิดนีย์ก็คิดว่าดีค่ะ อยากให้จัดบ่อยๆ
อ่าค่ะ
<laughs> สนุกมากค่ะ
What do you think about it this movie?
It's a nice movie, very funny, very funny movie. I like it. Yeah, very good. Yeah, very good. Excellent.
อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะค่ะ ก็เชียร์คนไทยทำหนังไทยค่ะ ให้มาจัดที่นี่บ่อยๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดีตลาด ซิดนีย์เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ